จูนพากิน
สำหรับใครที่เป็นมิตรรักร้านหมูกระทะเนี่ยจูนเชื่อว่าร้านนี้นะคะ จะเป็น top list ของใครหลาย ๆ คนเลยนะ
และร้านที่จูนมากินในวันนี้นะคะ จะมีชื่อว่าร้านทวีโชคหมูกระทะ จะเป็นร้านหมูกระทะฟิลคาเฟ่สไตล์บีชบาร์ส่วนพิกัดร้านที่จูนมากินในวันนี้นะคะ จะอยู่ที่ประชาชื่นค่ะ
และตัวชุดหมูกระทะของที่ร้านนี้นะคะ จะมีหลากหลายไซส์มากๆ มีตั้งแต่ขนาดเล็กกลางใหญ่แล้วก็โคตรใหญ่เลยนะคะ โดยเฉพาะไซส์ใหญ่พิเศษเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งมากๆเลยค่ะ
ข้างในชุดหนึ่งนะคะเขาก็จะมีรวมซีฟู้ดไว้ทั้งกุ้งหมึกปลา ส่วนตัวหมูเนี่ยเขาก็จะมีเป็นตัวเนื้อหมูกับหมูสามชั้นให้ด้วยนะคะ
ขนาดประมาณ 3-4 คนกินอิ่มกำลังดีเลยค่ะ หรือถ้าใครที่ไม่อยากกินเป็นแบบหมูหมักนะคะ ที่ร้านนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นตัวหมูสไลด์แบบต่างๆ ให้ด้วยค่ะ ก็คือเอาง่ายๆว่าไม่ว่าจะอยากกินแบบไหนนะคะ มีให้เลือกทุกแบบเลยจริงๆจนในวันนี้นะคะ ยกตี้มากินกันทั้งครอบครัว ก็เลยได้สั่งมาแบบหลากหลายเมนูนะคะ ได้กินไปเยอะมากๆ เมนูเยอะขึ้นจนว้าวเลยนะคะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือน้ำจิ้มของที่ร้านนี้นั่นเอง เขาจะทำออกมาเป็น 3รสนะคะ จะออกเป็นหวานเปรี้ยวเผ็ดตัวน้ำจิ้มพิเศษที่ต้องสั่งแยกนะคะ เขาจะมีเป็นตัวพอนสึไข่ออนเซนกับซีฟู้ดไข่ออนเซนค่ะสำหรับจูนเนี่ยพอได้มีไข่แดงลงไปเป็นส่วนผสมแล้วนะคะ จะมีความหวานความนัวมากขึ้น ไม่ว่าจะกินคู่กับตัวซีฟู้ดชนิดต่างๆ ก็ดีหรือจะกินคู่กับเนื้อย่างเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้กันเลยจริงๆนะคะและนอกเหนือจากเมนูหมูสไลด์แล้วนะคะ ที่ร้านนี้เนี่ยเนื้อสไลด์ก็ดีเด็ดไม่แพ้กันที่จูนจัดมานะคะ จะมีทั้งเนื้อโหนกสไลด์เนื้อเสือร้องไห้สไลด์ถ้าใครที่อยากกินแบบรวมๆเนี่ยเขาก็จะมีเป็นตัวชุดเนื้อให้ด้วยนะคะส่วนจูนเนี่ยวันนี้มากันทั้งครอบครัวนะคะ จะมีผู้ใหญ่มาด้วยอย่างคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ชอบกินแบบต้มๆมากกว่าแบบย่าง
ก็เลยจัดเป็นตัวชุดจิ้มจุ่มแยกออกมาให้นะคะ
ได้ซดน้ำซุปร้อนๆแบบคล่องคอ ไม่ต้องมีมันหมูจากหมูกระทะมาให้กวนใจค่ะ และที่ทุกคนเห็นว่าหมูกระทะไปแล้วเนื้อกระทะไปแล้ว ร้านนี้เมนูยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เมนูของพร้อมทานอย่างประเภทตำยำทอดของดองหรือแม้กระทั่งซาซิมิเนี่ยมีให้ครบครันมากๆเลย และโดยส่วนตัวในวันที่จูนไปกินนะคะ ตัววัตถุดิบอย่างซาซิมิแล้วก็ของดองประเภทต่างๆเนี่ยถือว่าคัดมาได้แบบคุณภาพเลยนะคะ สดใหม่และก็ดูสะอาดมากๆ หรือแม้กระทั่งเมนูแซ่บๆอย่างเมนูตำๆเนี่ยก็ตำได้ถึงใจเลยนะคะรสชาติก็คือแซ่บนัวกินคู่กับชุดหมูกระทะเนี่ยเข้ากันเข้ากัน และหลังจากที่กินของคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าลืมปิดท้ายกันด้วยเมนูของหวานอย่างเมนูไอติมกันนะคะรสชาติก็คือมีให้เลือกเยอะมากแบบละลานตาเลยค่ะแต่ที่จูน I love มากที่สุดเนี่ยเห็นทีจะเป็นรสชาติ white malt นะคะ และอย่าลืมไปกินกันดูได้นะคะ ที่ร้านทวีโชคหมูกระทะ